ต้นไม้คล้ายหนอน แต่ไม่ใช่หนอน มันคือช่อดอกของต้นไม้ชนิดหนึ่ง นี่คือเมล็ดของเขา นี่ช่อดอก เรียกว่าเมื่อยดูกครับ ดูเหมือนหนอนแต่ไม่ใช่หนอน เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้
ไม่ใช่
มันโต
มันก็น่าจะเป็นช่อดอก แต่มันไม่เป็นช่อดอกแบบมะพร้าวที่มันออกมาเป็นต้น
อันนี้เม็ดของปลาไหลเผือกนะฮะ สมุนไพรปลาไหลเผือก ที่เขาขุดเอารากไปบำรุงกำลังนะครับ อันนี้เป็นผลสุกสีดำนะฮะ ผลดิบสีเขียว ใบจะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ขอบอกครับ โคตรขมครับ
ใบแก่หมดแล้วเว้ย
หวานกำลังออกดอกครับ
อ๋อนี่คือโซนที่มันตีแล้วเจอใช่ไหม
ไม่ใช่ผัก
นี่นะ
อะไร
ดอกผักหวาน นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นทางลงนะฮะ ข้างทางก็จะเจอพวกผักหวานป่า ปลาไหลเผือก มะเมื่อย หวาย อะไรพวกนี้ครับ พันไม้เยอะแยะไปหมดเลยครับอ๋อ เดี๋ยวเราก็จะเจอทางออก ว้าว